ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เทคนิคการใส่หยกนะครับของตัวละครที่เป็น ซากุระนะครับ ใส่หยกยังไงให้โหดนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองทำตามกัน ดูได้เลยนะครับ ก็สำหรับตัวละครซากุระเนี่ยก็จะ เน้นหยก3อย่างเหมือนกันนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมทำไปนั้นก็จะ สอนแล้วก็แนะนำเทคนิคการใส่หยกของตัวละครที่เป็นซาสึเกะกับนารูโตะนะครับ สำหรับซากุระนี่ก็จะเน้นหยก3อย่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใส่ไม่เหมือนกันครับ ก็ หยกอย่างแรกที่เน้นครับก็คือหยกโจมตี skill นะครับ แล้วก็ หยกที่2นะครับที่สำคัญก็คือหยกโจมตีเวท นะครับ แล้วก็หยก HP นะครับ หยกเลือด ก็เน้น3อย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวซากุระเนี่ยจะใส่เจาะเกราะก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ